วันนี้เราก็จะมารีวิวนะครับ เตานะครับที่ไว้สำหรับฌาปนกิจศพสัตว์นะครับ ก็อยากให้ทุกคนได้เห็นนะครับ ว่ามันจะเป็นยังไงบ้างครับ ครับ เราก็มาส่วนของตัวเตากันก่อนครับ อันนี้ก็ช่องเก็บกระดูกนะครับ เห็นไหม น่าจะเห็นนะครับ กระดูกก็จะร่วงลงมานะครับ นี่ก็เป็นข้างข้างๆเตา ก็เอาปูนฉาบไว้อย่างดีเลย นี่ ว่าง นี่ครับ ป่องก็ อันนี้ก็แตกนะครับ ก็ ก็โยกนะครับ โยก เดี๋ยวเราก็จะเอาปูนฉาบให้ เนียนกริบเลย อ่า ตรงนี้ก็เสริมนะครับ เสริม เตาเก่าๆไม่เคยมีเลยครับ เพิ่งมามีเตานี้นะครับ สีมันก็จะไม่เหมือนกันนะครับ อันนี้มันเป็นดินนะครับ มันยังไม่ได้ฉาบปูนนะครับ มันเป็นดินเนี่ย พอ ตอนนั้นฝนมันตกครับ มันก็เลย พังลงมาครับ แต่ว่าอันนี้มันฉาบปูนไปแล้วไง ครับดูป่องมาครับ ป่องก็ฉาบยังไม่หมดครับ เดี๋ยวเราจะลุกนะครับ นี่ครับ โอ้โห ยอด ดูข้างหลังมาครับ ข้างหลังก็เริ่มมีหญ้าขึ้นนะครับ แม่เริ่มรกแล้ว เริ่มรก แต่ข้างหลังมันไม่มีผลอะไรครับ ไม่มีช่องเก็บกระดูก ก็จะอึนๆหน่อยนะครับ ข้างล่างครับ เพราะว่าฝนมันแซะนะครับ เมื่อวาน เมื่อวานสื่อเนี่ย ฝนแซะมันก็เข้าไปข้างหลัง แต่เตาเราไม่พังครับ แม่ อ่า เราจะมาให้ดูข้างในเตานะครับ ตอนนี้ก็ยังไม่มีศพนะครับ เดี๋ยวว่าจะทำโลงครับ นี่ก็ ขาวเลยนะครับ ก็โดนไฟแรงครับ วันนั้นเผาศพแมวกันครับ ประตูนี่ก็ไม่แตกแล้วนะครับ ทุกทีจะทำเป็นประตูดิน แต่นี่เราทำเป็นประตูปูนเลยครับ ปูนแท้เลยครับ ไม่แตก ครับ ในเตาครับก็ เก็บกระดูกแมวไปวันนะครับ ส่วนในเตาก็ขาวครับ ออกสีอิฐบล็อกนะครับ อันนี้ที่เห็นเป็นแบบว่า ดำๆนี่ก็เนี่ยครับ นะครับ ที่กล้องมันโฟกัสไป มันเป็น เป็นเหมือน แมวนะครับ เป็นเหมือนตัวของแมวมันไปติด มันไม่ไหม้ครับ มันยังไม่ไหม้นะครับ ครับ นี่ก็เป็นตะแกรงครับ เวลาเผาศพเสร็จก็สามารถเอาออกได้ครับ สามารถเอาออกเก็บกระดูกได้ อ่า ข้างบนนั่นก็ที่เป็นสี่เหลี่ยมดำๆนั่นนะครับ เป็นรูปล่องครับ รูระบายอากาศ ทำให้ดูครับ อ่าเห็นไหมครับ นี่ครับ เป็นรูปล่อง คราวนี้ก็จะขึ้นไป ออกครับ ครับก็มีแค่นี้แหละครับ เดี๋ยวก็ขอจบคลิปก่อนนะครับ